สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานนะคะ รูปแบบสวยๆค่ะ อีกรูปแบบหนึ่งนะ ดอกบัวศศิวิมลนะคะ สวยๆเลยนะ ใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ นี่ค่ะ เรามาทำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาวสามสิบความยาวหกสิบห้าเซนติเมตรค่ะจำนวนสี่เส้น และริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาวสามสิบห้าเซนติเมตรค่ะสองสี สีละแปดเส้นค่ะ เรามาเริ่มกันนะคะ เริ่มจากริบบิ้นความยาวหกสิบห้าเซนติเมตรนะ เราจะพับเข้ามาค่ะ ให้เหลื่อมกันประมาณสามเซนติเมตรแบบนี้นะ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมค่ะ เอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนนะคะ เส้นที่หนึ่งค่ะจับมา เส้นที่สองสวมมาในเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามสวมมาในเส้นที่สอง เส้นที่สี่ค่ะ สอดมาในรูที่หนึ่งค่ะ อ้าออกค่ะ รวบเส้นที่สามขึ้นมานี่นะคะ ดึงเข้ามาให้กระชับนะ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบน เส้นที่สองพับเฉียงลงมา เส้นที่สามพับเฉียงมาค่ะ เส้นที่สี่ค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นสอดล็อกเข้าไปแบบนี้นะ เราจะได้ริบบิ้นแปดเส้นแบบนี้นะคะ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะ จับขึ้นมา เส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามทับเส้นที่สอง เส้นที่สี่ทับเส้นที่สามค่ะ นี่ค่ะ เราจะได้ริบบิ้นนะคะ สี่เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้ เอามือช้อนที่ฐานไว้นะคะ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับสี่เส้นด้านบนไว้ค่ะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนนะคะ นี่นะ เราจะเหลือริบบิ้นสี่เส้นสุดท้ายแบบนี้ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลงเส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมาค่ะ สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่หนึ่งค่ะ ทะลุรูที่สามไป รวบเข้ามาให้กระชับเลยนะ นะคะ รวบเข้ามาให้กระชับแบบนี้ เสร็จแล้วพลิกกลับมาด้านนี้ค่ะ ดึงเข้ามาให้กระชับอีกครั้งหนึ่งค่ะ นะคะ จับริบบิ้นขึ้นมาหนึ่งเส้นนะคะ นับหนึ่ง สอง สาม สี่นะพาดข้ามสี่เส้นไป จับพาดข้ามสี่เส้นค่ะ พาดข้ามสี่เส้นไปค่ะ จับพาดข้ามสี่เส้นไปนะคะ เห็นนะ เราจะเหลือริบบิ้นสี่เส้นสุดท้ายนะคะ นะ เอาเส้นนี้ค่ะ พาดมา สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมาค่ะ สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นถัดมา สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สาม เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่หนึ่งค่ะ ทะลุรูที่สี่ นี่ค่ะ ให้ได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ดึงเข้ามาให้กระชับนะคะ ค่อยๆดึงไล่ทีละเส้นมานะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้นะคะ ในขั้นตอนนี้นะ ใครจะใส่เหรียญก็ใส่ได้เลยนะคะ หรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้นะ ใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ พอเสร็จแล้วเราก็สอดลอดสามเส้นไปค่ะ หนึ่ง สอง สาม นี่นะ สอดลอดสามเส้นไปตามแนวริบบิ้นเลยค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ จับริบบิ้นมานะคะ จับโค้งมาแบบนี้ค่ะ สอดลงในเส้นของหลังเส้นของตัวเองนี้นะคะ นี่นะ เส้นนี้นะ สอดไปแบบนี้นะคะ ดึงมาแบบนี้ค่ะ จับโค้งแบบนี้ นี่ค่ะ แล้วก็สอดไปในหลังเส้นของตัวเองเลย นี่นะคะ ดึงลงมา นี่ค่ะ พอเสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ สอดลอดกลับไปเก็บนะคะ นี่ค่ะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว สามสิบห้า เซนติเมตรค่ะ สองสี สีละแปดเส้นนะคะ นะ จับมานะคะ เอาสีขาวไว้ด้านล่างนะ สีโอรสไว้ด้านบนค่ะ จับปลายริบบิ้นให้เสมอกันนะคะ สอดลอดสามเส้นไป หนึ่ง สอง สาม นี่ค่ะ สอดไปให้สุดเลย นี่ค่ะ พอเราได้แบบนี้นะคะเราก็จับเส้นตะแคงมาด้านนี้ พับมาด้านนี้ค่ะ บิดเป็นกรวยมานะคะสอดลงไปในรูนี้ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะพอเราได้แบบนี้นะคะแล้วก็พับขึ้นด้านบนอีกครั้งหนึ่ง นี่ค่ะ แบบนี้นะคะแล้วก็จับตะแคงมาด้านนี้ พับมาด้านนี้ค่ะบิดเป็นกรวยมา นี่ค่ะ ดึงมาแบบนี้ นี่ค่ะ แบบนี้นะคะ พอเสร็จแล้วเราก็พับสอดขึ้นด้านบนอีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะ เปิดเส้นริบบิ้นมานะคะ พับมาด้านนี้ ปิดเป็นกรวยมาค่ะ สอดลงไป นี่นะคะ ทำอีกชั้นหนึ่งนะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นนะคะ เราจะตัดปลายริบบิ้นให้เหลือแค่พอสอดเก็บนะ นี่ค่ะ พับสอดขึ้นไปเก็บนะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ดอกบัวศศิวิมลนะคะ สวยๆของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ